อ้าวอ่ากูอยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะแล้วผู้หญิงคนอยู่ด้านหน้ากูคือใคร แล้วก่อนนะเฮ้ยมีชื่อกูด้วยอยู่ด้านบน เทพเจ้าคอยส่งฉันมาที่ไหนเนี่ยแต่ฉันรู้สึกว่าโลกนี้ภาพจะสวยมากเลยนะก็น่าเล่นอยู่โอ้มีให้ฉันเลือกตัวด้วยเว้ยเฮ้ย หืมอย่างเจ๋งเลยเฮ้อโหมีธนูด้วย ฉันว่าฉันอยากเล่นธนูอ่ะ เพราะฉันรู้สึกว่าฉันชอบธนูนะ อ่าโอ้โหโลกนี้มันช่างสวยจริงๆเลยเทพเจ้าคอยขอบคุณจริงๆนะที่ส่งฉันมาในโลกนี้เรามันเล่นยังไงวะเนี่ยอ๋อว้าว ว้าว มีคนยิงกันเว้ยเฮ้ย เอาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาไงดี ผมต้องทำยังไงเนี่ยฉันเดินอยู่โหดีประเทศบ้านเกิดฉันเหรอวันดีฉันอยู่ญี่ปุ่นโอ้โห อย่างเจ๋งสุดยอดไปเลย ดูสิ ตึกราฟ้า อืมเมืองนี้แหละโอ้โห ดูโลกสิไฮเทคขนาดไหนอ่ะ กูตาย มีคนเป็นแบบกูด้วยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย มันถือธนูแบบผมว่ะ ดูดิ เอาละท่านผู้ชมผมขี้เกียจแซงแล้วผมเล่นไม่เป็นเพราะว่าผมเล่นมาวันหนึ่งได้แล้ว ผมบอกเลยว่าผมเล่นโง่สุดๆนะครับอ้อ เฮ้ยคืออะไรวะ
เอาละวันนี้ก็จะเป็นศึกสู้ของฮานโซโรสวัสดีข้าคือฮานโซโรโอ้โห ข้าจะโชว์ความแม่นของข้าโดยการยิงจากนี่เนี่ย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 เป็นไงล่ะ สามสองหนึ่ง
เปี้ยง เปี้ยง
เอ้ากดตียังไงอะไม่เห็นจะตีได้เลย วิ่งมั่วแล้วไอ้บ้านี่
ผมเพิ่งเล่นได้แค่หนึ่งวันเองนะครับว่าเกม Overwatch เนี่ยนะครับนะแล้วผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับผมคิดว่าผมจะเอาความสามารถจากเกม Team Fortress มาใช้ในธนูนะครับนะ
มันก็น่าจะใช้ได้นะผมว่าเนี่ยพอดูดิเพราะยิงผมยิงโดนตลอดเลย นะครับ แต่ประเด็นก็คือผมยิงไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่เหมือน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 สเกลอะผมว่านะ ดูดูมันดูมันนี่แน่ เฮ้ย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 มีคนยิงอยู่ด้านหลังวะ
เป็นเตี่ยอะไรเราอ้อ สเต็ปการรัดช็อตอุ้ยแม่งโคตรแม่น ผมรู้สึกว่าไอ้หมอนี่เก่งธนูสุดๆเลยนะครับนะดูดิผมอยู่อันดับที่สี่นะครับนะโคตรกากนะครับผมเล่นเกมนี้โคตรกากเลยนะครับ
การที่คุณจะเป็นฮานโซโรได้คุณต้องมีความแม่นระดับ สามพัน ล้านหลา ที่คุณสามารถ ยิงอะไรก็สามารถเข้าเป้าได้ มันก็แค่นั้นเอง <laughs> แต่ที่จริงตะกี้ผมฟุกอะเนอะผมยิงอย่างนี้ไม่โดนหรอกเพราะผมแม่งไม่เคยยิงอะไรโดนเลย อืมดูจากไอ้พวกนี้สิยิงกันอย่างสนุกสนานเลยดูสิดูสิดูสิ มันคิดว่ามันเจ๋งแต่ดูนะมันเจอผมแล้วมันจะอึ้ง มันจะอึ้ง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 
อ้อยใครวะอ้ากูแข็งเออ
อืมฉันคือฮานโซโร ผู้ที่มีความแม่น เอ่อ ความแม่นธนู อย่างนั้นใช่ไหมโอเค เอาละนั่นคือน้องชายของฉัน มันชื่อว่าเกนจิ ซึ่งมันพลัดลงจากตัวฉันไปนานมาก แล้วฉันก็รู้สึกว่าน้องคนนี้มันจะ เป็นศัตรูฉัน
เฮ้ย ไอ้หยุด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 โอ้โหกูแข็งเลยนะตาย มันเป็นอะไรกับผมมากปะ ไอ้หอยจอเนี่ย นี่แหละโดนไหมล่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 ะเออโดนไหมล่ะโดนไหมล่ะกูไปแล้วโชคดีเด้อโชคดีเด้อครับ เอาโดนเฉยนะครับนะนี่คือความแม่นธนูของความมั่วที่บ้าบอที่สุด ดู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 ผมไม่ชอบเลยไอ้ตัวที่มันวิ่งไวนะ ยิงกูเข้าไปเอายิงกูเข้าไปเอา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  เอาเอาเอาอ่ะกูตาย ตอนนี้นะครับผมต้องแซงน้องชายผมไม่ได้นะครับมันชื่อว่าไอ้เกนจิน้องชายสุดยอดสายลับนินจาของผมนะครับนะเออผมจะต้องจัดการมันให้ได้นี่แหละโอ้ยขวางทำไมจะยิงหัวมันอยู่แล้วนี่แน่ นี่แน่ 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 นี่แน่อย่าโผล่มานะกูยิงไส้แตกนะ บอกแล้วอย่าโผล่มา บอกว่าอย่าโผล่มายังว่าอยู่มันโผล่มาทำไมโอ้ย โดนธนูใส่เอ้ยไม่ใช่ sniper อ่ะแล้วต่อมาผมขอเปลี่ยนด่านนะครับเล่นแบบเป็นทีมบ้างนะฮะโอเคมาขอเปลี่ยนด่านหน่อยตะกี้ไปอยู่ญี่ปุ่นนานเกินไปแล้วนะครับ
โอเคเอาละเออ
นะครับดูไปดูมาตรงนี้ก็เหมือนเคาน์เตอร์ดีนะ <laughs> ด่านตรงเวนิสเนี่ยนะครับนะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เคาน์เตอร์อะไรนะ เอส เอฟ นะครับ
โอเคเอาละซึ่งวันนี้พี่ Hanzo เราจะโชว์ความแม่นของพี่เขานะครับเพิ่งเล่นมาสองวันมึงจะมาโชว์อะไรดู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 ไอ้อ้วนน้อยไอ้อ้วนน้อยโดนไปดิโดนไปดิ
อ่ะกูโดนกูโดนเลยกูเดินอ่ะ ไอ้ข่อยแม่งขี้โม้อ่ะคุณงงไหมว่าไอ้อ้วนๆตะกี้มันเป็นอะไรกับผมมากปะนะครับดูมัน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 เดี๋ยวเดี๋ยวยิงยิงหัวแม่งยิงยังไงวะยิงตะกี้ยังไม่เคลือบเลยอืม อ่ะ นี่แน่โอ้กูฆ่าได้แล้วคนดึงโอ้โห กูเล่นมาตั้งเกมกูจะฆ่าได้คนดึงปะโถ
ซึ่งเราก็จะโชว์ความแม่นของ Hanzo ที่ฝึกฝนมาเวลาสองวัน
มาโชว์ให้กับน้องๆแล้วน้องๆก็จะด่าพี่ว่ามึงเล่นอะไรของมึง อะไร อะไร ความแม่นจริงๆอยู่ไหนความแม่นจริงๆอยู่นี่ นี่นี่นี่ความแม่นจริงๆอ่ะอยู่นี่เรียบร้อยเป็นแกระ
อย่ามาเดียวธนูกับฉันฉันน่ะมีความแม่นตั้งแต่ทีมฟอร์เตสแล้ว โอ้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 ย นัดเดียวโดนนัดเดียวโดน
ลอยบักคอยลอยบักคอยเอาดิ
นี่แน่ นี่แน่ headshot ไปดิเออจะมาสอนแน่มาเลยฉันฉันมัน Hanzo นะเว้ย ผู้ที่ไม่เคยพลาดฮอกไอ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 เวอร์ชันเอเชีย สามสอง เรียบร้อยมึงมาปล่อยอะไรล่ะ ulti ulti อะไร จะปะจักดิ เออกูไม่ได้วิ่งออกมาเลยผมสอดแนมมันได้นะครับประเด็นนะฮะโอเคเอาละ ตอนนี้ผมเห็นแล้ว ว่าพวกมันมีพวกอยู่อีกเอ้ยเอ้ยกูตกน้ำเอ้า <laughs> แม่งเอ้ยอุตส่าห์เล่นดีๆเราเสือกตกน้ำตายหลอยหลังมันนี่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 พอใจมึงจังเรียบร้อยตายไปดิโอ้ตัวอะไรมันกระโดดดองดองวะโอ้ตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย นี่เนี่ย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 เดี๋ยวเอาธนูกูจ่อยเป็นไงเอาธนูกูก่อยเป็นไงนี่นี่ธนูระยะประชิดเว้ยนี่เอาอันติกูไปเลยนี่เนี่ยเป็นไงล่ะโดนใครไหมไม่โดนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่เฮ้ยโดนที่ตัววิ่งเร็วเฉยนะครับแม่ อะไรโดนอะไรของมึง มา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 โอ้โหนะครับนะโอเคครับบ้านไปเติมเลือดแป๊บฮะโอเคผมจะใช้ความแม่นของผมนะครับยิงจากระยะสามร้อย สี่ร้อยแปดสิบ ห้าสิบหกเมตรเออ เออ อ้าวทำไมตอนนี้ผมยิงมันไม่ได้วะเออเออเอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ เอาไปดิ เข้าหัว อะไรอะไรมึงบอกวิ่งอะไรแถวกูเนี่ยเออเอออะไรอะไรอะไรนี่นี่มันเดินวอกแวกวอกแวกอะไรวะนะครับโอเคตอนนี้นะครับนะเราจะมุ่งหน้าไปต่อนะฮะตอนนี้พวกนี้ติดอะไรไปดิไปต่อเอ้า อะไรเรา นี่นี่นี่ นี่แน่เอาไปดิเอาไปดินี่นี่ผมติดไฟแล้วอ่ะผมติดไฟแล้วเครื่องร้อนอ่ะรู้จักเพราะเครื่องร้อนอ่ะเครื่องร้อนบักคันโซเครื่องร้อนแล้วสามสองหนึ่งปั๊บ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 ไปจัดตัวอื่นนะครับให้เพื่อนจัดไปมา มาดิเข้าหัววิ่งอะไร มันต้องโยกไว้เกมนี้มันต้องโยกเยอะๆโยกเยอะๆอ่ะ กูตาย ท่านผู้ชมครับผมอยากรู้ว่าไอ้ไฟไฟที่มันติดอยู่ตัวเราเนี่ยมันคืออะไรเอ้า เกนจิน้องชายกูจมน้ำ โอเคนะครับตอนนี้เกิดศึกสงครามยิงระหว่างกาตาร์นะครับนะ เอาแหละผมจะใช้อันตีแล้วจังหวะนี้นี่อัดเข้าไปเลยมึงเป็นไงโดนไหมไม่โดนไม่โดนอะไรเลยไม่โดนใครเลยกูใช้ทำไมเนี่ย นี่แน่เป็นไงล่ะตายไปดิ เฮ้ยมีตัวหนึ่งมีขึ้นมาเพื่อนระวังทุกคนนี่แน่ยิงอัดเข้าไปตายเรียบร้อยนะครับเจอผมยิงธนูอัดเข้าไป ยิงเข้าไปนี่คือสงครามเอ้ยตะกี้ไอตัวตะกี้มันวาร์ปว่ะ มันวาร์ปว่ะวาร์ปไปไหนของมันวะนี่นี่นี่เดี๋ยวเสร็จสองเดี๋ยวผมฆ่าสองให้ดูฆ่าสองตัวรู้จักเปล่าฆ่าสองตัวน่ะฮึบจับจับจับนี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่อ้อ อุ้ย สองตัวเป็นฆ่ายากเว้ย อ่ะแล้วต่อมาขอเปลี่ยนด่านนะครับนะบักคันโซบักไอ้กูขอเปลี่ยนด่านหน่อยอยากเจอคนที่แม่นธนูเหมือนกันนะครับก็คือไอ้หนุ่มนี่นะครับดูมันยิงอะไรของมันดูมันดูมันเหมือนรีบร้อนอ่ะหนึ่งสองปัง นะครับการที่เราจะฆ่ามันได้เราต้องดูนะครับว่ามันจะโผล่หัวมาตอนไหนซึ่งก็บอกเลยว่าคอยดูนะสามอืมอย่าขวางทางดิโอเขาจะเล่นกันในนี่ไม่รู้เรื่อง
เอาละเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เนี่ยมันคิดว่ามันเจ๋งมันคิดว่ามันเจ๋งกว่าผมมันคิดว่ามันเจ๋งนี่เป็นไงล่ะเจอ นี่ขนาดกูเล่นฮันโซโลเนี่ย
อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับนะเพราะว่าวันนี้ก็เหมือนแบบมาเล่นเกมแบบ แบบคลายเครียดนะครับไม่ต้องมาเล่นเกมแท็บหรือว่า เอ อาร์ บี เอส นะครับซ้ำๆซากๆนะครับนะลองเล่นเกมใหม่ดูบ้างนะครับอย่างเช่น Overwatch ดีไรครับนะลองดูบ้างนะฮะอืมเป็นเกมใหม่นะฮะซึ่งก็รู้แหละว่าคนดูคงน่าจะไม่ชอบเกมนี้เท่าไหร่นะครับแต่ผมอยากเล่นเพราะว่า ก็ว่าผมอยากเล่นไงดูดูดูมันดูมันดูมันสามสองหนึ่งเปี้ยงนี่ไงนะครับนะไม่ต้องใช้สแกนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราแค่ต้องใช้ ความหมกเม็ดของเรานะครับนะในการฆ่ามันอ้าหลบซ้ายอ้าหลบขวาการที่เล่นฮันโซโลแล้วฆ่าฮันโซโลเองนี่มันง่ายเยอะอยู่นะครับนะเพราะว่าฮันโซโลมันจะวิ่งตาม step ของมันนะครับนะมันจะวิ่งซ้ายขวาแล้วก็แค่ดักด้านหน้าเองเท่านั้นเองแล้วก็ฆ่ามันเออแล้วกูก็โดนฆ่าอีกทีนึงนะครับเพราะว่าขี้โม้อ่ะโอเคจบจริงๆแล้วแม่งตะกี้เล่นเพลินไปหน่อยนะครับโอเคนะเกมเข้าพอดีนะฮะโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับ Overwatch นะครับเล่นฮันโซเล่นๆเฉยๆนะครับนะ บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็พอที่จะ